สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันนี้ วิถีไทยก็หาพระเอกนางเอกของเรื่องได้แล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งดูนี่ โอ้โห หลายคนพอเห็นรูปลักษณ์กับวิถีไทย อันนี้คืออโกนิมาอ่าที่มีชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งใช่ไหม <laughs> เออแมนครับถูกต้องเออเพชรน้ำหนึ่งนี่เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความสุดยอดของใบไม้สวยงามเห็นบ่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ปาทิโทสวยสดงดงาม เพชรน้ำหนึ่ง ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ แล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงามอีก แล้วมื้อนี้มื้อนี้กำลังจะออกดอกเห็นบ่นี่ท่านผู้ชม เออ ออกดอกเรียบร้อยแล้ว นี่สองช่อสองก้านด้วยกันเนาะเออปาโทโบราณเพิ่นว่าต้นไม้มงคลที่กำลังจะออกดอก หรือว่าออกใบผลิดอกออกใบนี่ เขาเรียกว่ากำลังจะมีลาภได้เออ <laughs> เออ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณ <coughs> ยิ่งเป็นไม้มงคลที่มีชื่อเป็นมงคลแบบนี้ เพชรน้ำหนึ่งอาโทวิถีไทยเออต้นนี้เนี่ยมันสวยสวยอยู่แต่ว่าใบมันไม่เยอะเพิ่นว่าเออกระบบเป็นหยังครับเดี๋ยวสักครู่อ่าเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเอาดินใส่เนาะเปลี่ยนดินใหม่อ่าให้มันร่วนซุยขึ้น เพราะว่าเขาจะได้แตกยอดนี่นี่เขาสิมีลูกๆขึ้นมาเนาะเออแต่เมื่อนี้เมื่อนี้วิถีไทยเปลี่ยนดินเอาดินใส่ใหม่นะให้ทำเป็นร่วนซุยไอ้ที่มันแข็งๆกับพรวนพรวนดินให้เขารากของเขาจะได้แตกออกไปเต็มเต็มต้นเนาะเออ เห็นไหมเนี่ยปาทิโทกำลังออกดอกท่านผู้ชมเอ้ยแล้วก็จะมีสมาชิกใบใหม่ด้วยนะนี่นี่นี่เห็นบ่นี่สวยงามครับสวยงามใบสีเขียว แล้วก็ด่างๆอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นด่างๆนี่มันสีงามท่านผู้ชมเอ้ยเออสวยสดงดงาม แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศพร้อมเวลาที่เอาไปไว้ในห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นเออโดยเฉพาะตามโรงแรมระดับห้าดาวนี่เออระดับห้าดาวนี่จะเอาไปปลูกไว้ในกระถางงามๆนะอ่ากระถางมังกรอืมและก็เพื่อที่จะให้แขกได้เบิ่งบรรยากาศที่บริสุทธิ์ เพราะว่าเขาสิฟอกพวกอากาศที่เป็นพิษบ่ว่าสิเป็นควันบุหรี่อ่าสีทาเล็บสีทาบ้านต่างๆ พวกนี้เนาะเออ แล้วก็ประดับสวนสวยงาม ถ้าถามว่าวิถีไทย ในบ้านของคนที่ปลูกไม้มงคลนี่ ต้องมีไหมตัวนี้มีครับต้องมี ถ้าหากว่าในสวนของ คนที่ปลูกไม้มงคลนี่ถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีตัวนี้นี่ ก็แสดงว่ายังไม่สมบูรณ์นะยังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้วนะจะต้องไปหามาปลูกไว้ อย่างน้อยๆมีหนึ่งกระถาง ในสวนบ้านที่มีไม้มงคลอยู่นะบรรดาเพื่อนๆเขาเห็นบ่นี่ อื่นๆก็มีเสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์แดง เออ แล้วก็ นี่ต้นบอนสีนี่เออพวกนี้ หรือว่าเสน่ห์ขุนแผนว่านขุนแผนนะ ต่างๆเหล่านี้จะต้องมีอยู่ใน พืชหรือว่าอยู่ใน บรรดา ไม้มงคลต่างๆนะต้องมีอืม และในวันนี้เฮาก็มาแสดงความชื่นชมยินดีกับเขาได้นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่กำลังจะมีดอกหรือว่ามีดอกแล้วนี่ความชื่นชมยินดีกับสิ่งบังเกิดขึ้น วันนี้ฉันมีสีสันที่สวยงามนะเขาบอกดอกสีขาวท่านผู้ชมหันมาเบิ่งนู้นนี่ หันมาเบิ่งนู้น เดี๋ยวนี้สิซูมๆให้เบิ่งเนาะ ป้าทิโทเกสรลาวผู้ทางในผู้ท่านผู้ชมเอ้ย เอ้ย คักคักคักตัวอื่นนะก็บ่ค่อยได้เห็นดอกแต่ว่าตัวนี้ นานๆนะถึงจะมีดอกเพิ่นว่านะนานๆถึงจะมีดอก ส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นต้นเป็นใบขึ้นเรื่อยๆนะดอกบ่ค่อยมี แต่วันนี้มีดอกแสดงว่ากะสิ เฮ็ดให้มี เมตตามหานิยมเนาะกำลังสิมีโชคลาภเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่านะ เอาละสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้าเนาะนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชตินะเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ขอให้ปราศจากอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดนะ ไปสอบอยู่ใส่ก็ตามบริษัทงานบริษัทก็ขอให้ผู้จัดการรับสมัครทันทีนะถูกตาต้องใจ หลังจากที่เบิ่งต้นไม้มงคลของวิถีไทยแล้วโดยเฉพาะนี่นี่ต้นเพชรน้ำหนึ่งนี่ไปสมอบเอ่อไปสมัครสอบกันติดอัพเลยนะ <laughs> สอบได้ทันทีนะเพราะว่ามาเบิ่งไม้มงคลของบ้านอิตาวิถีไทยแล้วเออหลังจากที่สอบเสร็จได้แล้วก็มาเบิ่งต่ออีกนะวิถีไทยก็สิเอาต้นไม้มงคลมาให้ดูเรื่อยๆคุณนะ เสียงนกเพิ่นคุยกันทั้งเทิงผู้ท่านผู้ชมเอ้ยผู้ หังลาวเบิ่งผู้ เห็นอยู่บ่ผู้ ผู้ผู้ผู้นกกระจอก มีน้อยๆนึงก็อยากมาเฮ็ดห้างอยู่ได้ท่านผู้ชมไหมผม เห็นบ่เอ่อหรือว่าแถวนี้มันมีต้นมงต้นไม้อุดมสมบูรณ์ ก็เลยอยากมาเฮ็ดห้างเฮ็ดหยังอยู่บ้านวิถีไทยนะ เออจริงๆบรรยากาศมันก็บ่ได้คือสิเฮ็ดห้างได้แต่ว่าก็มาอยู่นำก็บ่เป็นหยังอยู่ได้นะอยู่ได้อยู่ได้ <laughs> เออ วิถีไทยบอกขี้ที่นะนกหนูอุดรอยู่กันไป เอาละสำหรับมื้อนี้ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนขอบคุณมาก สวัสดีครับท่านผู้ชม